โอเค อันนี้นะครับ เป็น ปรอทวัดไข้นะครับ ช่วงนี้ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เริ่มที่จะ หาพวกบรรดาหยูกยานะครับปรอทอุปกรณ์ต่างๆนะครับ วัดออกซิเจน วัดความดันต่างๆเนี่ยมาติดตัวไว้บ้างนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ก็ น่าเป็นห่วงจริง ๆ นะครับ เราก็ต้องดูแลตัวเองกันไปนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็ที่บ้านเนี่ยมีออมรอนอยู่ตัวหนึ่งแล้วนะครับ ที่เป็นตัว ปรอทดิจิตอลนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าต้องแย่งกับภรรยานะครับ ก็เลยหามาเพิ่มเติมอีกตัวหนึ่ง ครับ รอบนี้เนี่ยก็เลยซื้อของ Beurer นะครับ เยอรมัน นะครับ มาดู ของ Beurer บ้างก็เป็นตัวรุ่น FT09 นะครับ FT09 อันนี้เนี่ยปกติผมเห็นในหลายร้านเนี่ยจะขายกันอยู่ที่400 กว่าบาทนะครับ แล้วก็สีฟ้าเนี่ยจะหมดเร็วมากเลย แต่ผมเจอร้านนี้เนี่ยขายอยู่100 กว่าบาทหรือว่า 200 200 นิดนี่แหละ ผมจำไม่ได้เดี๋ยวดูราคาอีกทีนะครับ แล้วก็เหลือเฉพาะสีฟ้าตรงข้ามกับชาวบ้านเขานะครับ ซึ่งพอคลิกเข้าไปดูก็เพราะว่าเป็นร้านที่ขายกับเกี่ยวอุปกรณ์การแพทย์อยู่แล้วนะครับ พวกรถเข็นผู้ป่วยหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูแล้วมีความน่าเชื่อถือเลยสั่งมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ของเยอรมันเนาะ อันนี้จะเห็นว่าข้างล่างเนี่ยก็จะเขียนไว้ด้วยนะครับ เป็น นะครับ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิแบบดิจิตอลนะครับนำเข้าโดยบริษัท เบลแม็กไทยนะครับ ผมว่าจริงๆก็อาจจะราคาประมาณนี้ก็ได้นะครับ แต่เขาไม่เพิ่มราคาไงตอนนี้มันความต้องการในตลาดค่อนข้างเยอะนะ อันนี้ปี 20 นะครับ นี่ใช้ได้ทั้ง <laughs> ทำไมมันเข้ามุมอย่างนี้ก็ไม่รู้นะครับ ใช้วัดอุณหภูมิได้ทั้งทางปากรักแร้นะครับ แต่ไม่บอกว่า เสียบตูดได้หรือเปล่านะ <laughs> ใช้อมในปากหรือว่าใช้เหน็บนะครับ บริเวณรักแร้ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ อันนี้ก็มีหลายภาษามาข้างหลังเลยนะครับ ก็เป็น waterproof นะครับ แล้วก็ใช้เวลาวัดประมาณ 30 วินาที ถ้าเราเห็นบางยี่ห้อเนี่ย เช่นพวกVR หรือว่าอะไรประมาณเนี้ย มันก็ประมาณ 10 วินะครับ แต่ก็ ไม่แน่ใจนะว่ามันเทคโนโลยีมันต่างกันยังไงนะครับ ผมลองยี่ห้อนี้เหมือนกัน อยากจะลองยี่ห้อนี้ดูนะครับ เพราะเข้าใจว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ ยี่ห้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะครับ คราวนี้เรามาแกะข้างในกันนะครับ ข้างในนะครับ ก็มีตัวปรอทมานะครับ ไม่มีกรอบพลาสติกมาให้นะครับ มีแบบหุ้มที่หัวแบบเลย ถ้าเป็นพวก ออมรอนนะครับ ที่ผมเคยใช้งานเนี่ย ก็จะมีเป็น พลาสติกครอบมาอีกทีหนึ่งนะ เป็นคล้ายๆเคสของมันนะครับ อันนี้ปิดเฉพาะหัวอย่างเดียวนะครับ นะครับ มีข้างหลังตรงนี้ก็นะครับ ผลิตจากประเทศเยอรมันนะครับ อ่านไม่ออก ข้างในนะครับ มีอะไรอีก โอเค เดี๋ยวถ้าท่านใดเคยใช้รุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยว่าที่ผมได้มาเนี่ยของปลอมหรือว่าของแท้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่าค่อนข้างจะแท้แน่นอนนะครับ โอ้โหนะครับ มีเยอะกว่าสิ่งที่มีขนาดใหญ่กว่าเจ้าประหลอดของผมนะ ก็คือ user manual นะครับ สุดยอดเลย แผ่นที่1นะครับ ต้องบอกว่ามีหลายภาษามากนะครับ เนเธอร์แลนด์นะครับ โปรตุเกสนะครับ อะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่านไม่ออกนะครับ Svenska นะครับ มีทุกภาษาเลย เชสกี้ โซ <laughs> สโลเวน อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ไม่มีภาษาอังกฤษ สรุปว่าแผ่นนี้1แผ่นนะครับ แผ่นใหญ่ๆนี่1แผ่น ปล่อยไปนะครับ มาแผ่นถัดไปนะครับ แผ่นถัดไปนะครับ ก็มีภาษา โปสกี อะไรก็ไม่รู้นะครับ ตึกตึกตึก เติร์ก อิตาเลียโน สเปนหรือเปล่า ฝรั่งเศส ในที่สุดนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษแล้วนะครับ แล้วก็นี่เป็นภาษาหลักของเขานะ Deutsch หรือเปล่านะครับ โอเค อย่างน้อยเรามีคู่มือภาษาอังกฤษให้อ่านได้แล้วนะครับ ขออ่านแป๊บหนึ่ง อันนี้นะครับ จากคู่มือนะครับ ก็มีการบอกว่ามันกันน้ำนะครับที่ IP 27 นะครับ แล้วก็จะมีส่วนที่บ่งบอกการใช้งานนะครับ ก็คือว่าใช้นะครับ ให้เอาเจ้านี่ออกนะครับ remove protect นะครับ ออกแล้วก็กดปุ่มนะครับ Foil display จริงๆเขาให้เอา foil ออกจาก display ตรงนี้ด้วยนะ แต่ว่าผมลองไม่เอาออกก่อนแล้วกันนะ แล้วก็กดค้างไว้นะครับ ปึ๊บ มันก็จะมีเสียงบีบเบาๆนะครับ แล้วก็โชว์ที่ 37 องศา อันนี้นะครับ ปึ๊บ รออยู่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ พอขึ้นว่าโลอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ก็ถือว่า ready แล้วนะครับ มันจะมีช่วงเวลาที่เป็นคล้ายๆ self testing อยู่ประมาณสัก 2 วินะครับ แต่นี้ ready ละ เร็วมากนะครับ เดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ เจ้าตัวประหลอดตัวนี้นะครับ มัน มี alarm ด้วยนะครับ ถ้าอุณหภูมิเราสูงเกินนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าอุณหภูมิเราสูงเกิน 37.8 องศานะครับ มันก็จะเตือนนะครับ หรือถ้าสูงถึง 42.9 นะครับ ก็จะมีเสียงเตือนนะครับ แล้วก็จะมีตัวบอกนะครับว่าไออุณหภูมิเนี่ยมันสูงไปนะ high ไปนะครับ เนี่ยเปลี่ยนจาก low เป็น high นะครับ ก็จะ มีตัว alarm เตือนเราบอกเราด้วยนะครับ แล้วก็ automatic นะครับ switch off เองนะครับ หลังจากไม่มีการใช้งาน 10 นาที นะครับ อันนี้เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบโดยการกำมันไว้แทนนะครับ มันก็จะใช้เวลาวัดอยู่นะครับ แล้วก็ประมาณ 30 วินาทีนะครับ แล้วก็พอ วัดเสร็จเนี่ยก็จะมีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนนะครับว่าวัดเสร็จแล้ว ขึ้นเรื่อยๆ ลองดูกันนะเนี่ยครับ ก็จะมีเสียงแบบนี้แล้วก็อุณหภูมิก็หยุดนะครับ นี่คือบอกว่าอุณหภูมิร่างกายเราที่เราวัดเนี่ย ส่วนที่เราวัดเนี่ยคือ 35.8 องศานะครับ ก็หยุดไปนะครับ พอเราปล่อยปุ๊บ นะครับ มันก็จะค้างไว้อย่างนี้ แล้วก็เราสามารถที่จะ ถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ มันก็จะปิดไปนะครับ แล้วเปิดครั้งถัดไปนะครับ ก็คือกด ปุ๊บเปิดออกมา มันก็ใช้ 2 วินะครับในการ self testing แสดงครั้งล่าสุด แล้วก็ test กลับไปที่ 37 องศานะครับ C แล้วก็ รอ สำหรับการใช้ครั้งต่อไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัว ดิจิตอล เทอร์โมมิเตอร์ที่น่าใช้นะครับของ Beurer ของ Beurer นะครับ เยอรมัน ยังไงก็ลองหากันมาดูครับผม ติดบ้านไว้